ล่องแก่งห้วยแมงบ้านเราอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ ว้าว แบบนี้เลยนะครับ แบบ real time กันไปเลยไปแล้วหนึ่ง อ๋อไปแล้วหนึ่ง มีคนช็อกด้วยนะมีคนหัวขวัญด้วยนะ <laughs> ข้างหน้ามีของดีที่เด็ด อย่ากระพริบตาโอ้โห ว้าว สวัสดีเฮียโต้
Huh?
What? ครับ มื้อนี้ เดี๋ยวเราจะพามาล่องแก่งห้วยแมงกันซื่นๆนะครับ โอ้โห เดี๋ยวจะพาล่องแก่งกันมันๆม่วนๆซื่นๆนะครับ ห้วยแมงเราก็มีตำซาเครื่องตำทรงตำซามาด้วยนะ นี่ป้าเนก มีแม่บ้านแม่ครัวมาด้วยเรียบร้อย อันนี้กำลังสับมะม่วงนะครับมะม่วงอยู่โอเคไป ไม่ต้องเสียเวลานะครับเดี๋ยวไปล่องแก่งเดี๋ยวจะเอา ห่วงยาง ขึ้นไปล่องแก่งที่หัวแก่งพุ้นลงมาพี่เลยนะครับแล้วก็ลองไปทางพุ้นเลยนะ สื่อจะเด็ดไปทางพุ้นเลยสื่อจะเด็ดไปทางพุ้นเลยโอเค let's go
Hello, motherfucker.
มากันหลายคนนะครับหลายคนเลย ไปดู อ่ะส้มโอแม่น้องหนุนนำรายงานตัว แอดมิน Y2K อยู่บ้าน อันนี้เมียสักเนกสาลาย น้ำผึ้งอันนี้ต้นกล้า แล้วก็ตามด้วยสักเนกนะครับขาดไม่ได้อยู่แล้วคอนวอยประจำทีม
Hello,
นะครับขาเส้งก็มาโอเค ไปเดินไปประมาณสัก200 เมตรนะ <laughs> ประมาณ200 เมตรป่ะ จากที่พักจากซุ่มที่ผมเปิดคลิปนั่นก็ขึ้นมาประมาณ200-300 เมตรนะครับ200-300 เมตรก็
Okay.
ไปถึงจุดที่เราจะทำการล่องแก่งลงไปเลยนะโอเคไปกันเลย let's go
Huh?
ตรงนี้เลยนะครับ ความจริงมันไปเริ่มข้างบนนู่นได้นะ ไปเริ่มทางเทงพุ่นน่ะลงมาได้เลยแต่ว่า อันนี้มี สุภาพสตรีมาด้วย เอาแบบง่ายๆเลยนะครับ
Okay.
ว้าว แบบนี้เลยนะครับ แบบ real time กันไปเลย ล่องแก่งห้วยแมงบ้านเราอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ครับผม ไป พร้อมแล้วก็เอาขึ้นห่วงยางกันเลยนะฮะมาเลยครับมาเลย เอาโอเคขึ้นเพ เอาดูลีลาสักเนกเอาดูลีลาสักเนกเอาไปแล้วหนึ่ง เอาไปแล้วหนึ่ง เอาลีลาสักเนก อ้าว เอายังเอายัง ไปหอมแล้วไปเลยเอาต้นกล้าไป
ใจไม่ขึ้นนะ
โอ้โห โอ้แน่นอนวะ
มาจัดเลย
เอาไป เอาผมก็ขึ้นแพ โอ้ขึ้นห่วงยางไปแล้วครับโอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้โห สุดยอดมากเลยครับผม ทีนี้ก็ล่องไปเรื่อยๆตามกระแสน้ำ ตามกระแสน้ำจะพาไปนะครับ
โอ้ยเข้าป่าอีกแล้ว
ทางนี้ขำพายังวะ สั่งเน่งทำท่าสวยด้วยนะ
ม่วนดีเด้อเนาะ
อืม
ม่วนจังเนี่ย น้ำมันมาให้อย่างน้อเนี่ย
อืม โอ้มุมนี้ได้วะเอาไปตัดเป็นภาพนี้ไงงามด้วย
Let's go. หมดเลย
No, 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 no.
สุดยอด เอาลึกเตอะบ้าพวกเนี้ย ลงมาตรงนี้จะเป็นจุดลึกกว่าเขานิดนึง แต่ก็ประมาณนั่นแหละครับประมาณเอวนะครับ ประมาณเอวประมาณเอว ล่องไปเรื่อยๆทางหน้าพุ้นจะเป็น แก่งที่เป็นกระแสน้ำแรงนิดหน่อยนะครับ กระแสน้ำแรงตรงนั้น จะมันหน่อย นะครับ มีคนชอบด้วยนะมีคนหัวขวัญด้วยนะ เฮ้ยชอบจังเลยนะฮะ ชอบจังเลยนะครับแบบนี้ ชอบจังเลย แบบเรียวไทม์กันไปเลยนะครับผม ว้าว ข้างหน้ามีของดีทีเด็ด ข้างหน้ามีของดีทีเด็ด อย่ากระพริบตานะครับพร้อมแล้วไปกันเลยครับ Let's go มาแล้วครับตรงนี้กระแสน้ำแรง ข้างหน้ามีทีเด็ดนะข้างหน้ามีทีเด็ด น้ำแรงครับน้ำแรงน้ำแรงมาก Let's go <laughs> โอ้โห โอ้มันต้องแบบนี้นะครับมันต้องแบบนี้เลยนะ โอ้โห สุดยอด นักท่องเที่ยวก็ มากันเยอะแยะมากมายนะครับ มีคนถ่ายกับเราด้วยนะ <laughs> โอ้ไปแล้ว กระแสน้ำยิ่งแรงก็ยิ่งมันนะครับ เอามีเอ็นเชือกด้วยนะครับมีคนเอ็นเชือกด้วยนะ มีเชือกให้เอ็นด้วยนะครับ ให้โหนนะครับเป็นแบบนั้นเลย นะครับเอาโหนมาเลยครับโหนมาเลยครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับผม มีทุกรูปแบบจริงๆฮะ ว้าว ไม่ธรรมดาครับผมสวัสดีครับ โอ้โหสุดยอดครับผม อันนี้เป็นขวานะฮะขวา อันนี้คนข้ามขวานะฮะ ว้าว
แดงมันจะชนก้อนหิน
โอ้แล้วมีไม้ safety โอ้ยชนเขา โอ้ไปต่อครับไปต่อโอ้โห เยอะแยะมากมายเลย สำหรับนักท่องเที่ยวทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับ สวัสดีครับ โอ้โหมีความสุขกันไปนะสวัสดีครับน้องชาย ติดเชือกโอ้มีอันนี้ด้วยนะ มียางหลุดนะครับมี
โอ๊ย
ยางหลุด สวัสดีครับผม นี่ก็แชทกันไปนะครับแชทกันไปนะครับ เย็นๆกันไปเนาะ โอเค โอเค สวัสดีครับโอ้โหไอ้นี่มาจากไหนครับเนี่ยเดี๋ยว มาจากน้ำหลัดนะโอ้โห บ้านไหนบ้านน้ำหลัดนี่คือหมู่บ้านอะไรครับ จังหวัดเลย <laughs> หยอกหยอกหยอกครับผมหยอกหยอก น้องมาจากบ้านเดียวกันนะครับอุตรดิตถ์บ้านเรานี่เองนะ ถึงจุดสิ้นสุดการล่องแก่งห้วยแมงแล้วนะตรงนี้เขาจะกำหนดไว้ให้มาถึงแค่ตรงนี้เท่านั้นนะโอเค
Okay.
แล้วเราก็ทำการเดินกลับไปที่ซุ้ม จุดที่พักของเรานะครับเป็นไงบ้างครับชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับและกดกระดิ่งหลังเข้าไปติดตามให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้Y2Kวิบากบ้านต่อไปครับผมขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงล่องแก่งที่ห้วยแมง มันอยู่แล้ว Let's go บ๊ายบายครับ
เขาอยู่กดสะไดกูเขาอยู่ท้ายสะได กดค้างหมดเลยครับ